กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ อาจารย์ yasothara อันนี้ก็ในช่วงของภาคบ่ายเนาะ อาจารย์ก็ไม่ได้ออกไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวว่าจะเข้าไปที่เมืองนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีนัดกันกับเพื่อนๆนะคะ ที่จะคุยกันว่าด้วยเรื่องของการไปทำโรงทานเนาะ ทีนี้ก็หลายท่านหลายคนเหลือเกินที่พูดถึงเรื่องอานิสงส์ของการทำทานเนี่ยนะคะ ว่ามีอานิสงส์อย่างไรนะคะ มีผลอย่างไร ตัวของอาจารย์เองนะ อาจารย์ก็ศึกษาพระธรรมคัมภีร์นะคะ ในพระพุทธศาสนาหลายๆศาสนาเองก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เข้าใจว่าการให้ไปก็จะได้กลับคืนมา เราจะเข้าใจในเนื้อหาตรงนี้นะคะ ให้ไปแล้วจะได้กลับคืนมา แต่การที่จะได้กลับคืนมาที่มีผลมากกว่าหนึ่งนั้นนะคะ จิตของเราหรือวิญญาณของเราจะต้องมีความสะอาดบริสุทธิ์ โดยผู้ที่เราให้นั้นนะคะ เราจะต้องเข้าใจว่าผู้ที่เราให้นั้นคือใคร ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเราจะต้องมีความศรัทธาและเคารพอย่างมาก ถ้าเป็นพระสงฆ์เราจะต้องนอบน้อมและบูชาให้ด้วยความเคารพยำเกรง ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปให้ด้วยความเมตตาสงสารและเกื้อกูล เพียงเท่านี้ผลที่ให้ออกไปนะคะ สิ่งที่ให้ออกไปย่อมเป็นผลนะคะ อันงดงามที่จะได้กลับคืนมามาอย่างมากมายเหลือเกินนะคะ ลองทำดูนะคะ ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดนั้นทุกท่านจะได้รับผลมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ.